ตอนนี้ก็ฮอดบอนเฮ็ดงานแล้วเนาะพี่น้อง นี่กำลังจอดรถ เข้าไปเฮ็ดงาน คือเก่าพี่น้อง ขอเซฟตุ้ยหน้ารอนี่คือเก่า
คือเก่าครับ งานคือเก่าครับพี่น้อง
เป็นจังไดมาเนี่ย รอดบ่ไปบ่
มันนี้โอเคอยู่มันนี้
เท่บ่
เพราะว่าแข็งแห้งกว่าเก่า บ่คือบ้านนี่
มานี่เป็นจังได
บ้านนี่บ่ไหวแห้งเจ็บ หลังแข้งเขานี่ มันนี่โอเคอยู่มันนี่
เขาเอิ้นมาถือแท่งทางหลังบ่
ถือแข้งข้างหลังใช้ สอดหัวใจ
นะพี่น้องเดี๋ยว มื้อนี้เนี่ยสิพาทายพี่น้องตอนนี้กับเขาให้เบิ่งว่า อันนี้ก็สิเป็นการเตรียมงานเนาะ เห็นยังเลยพ่อใหญ่
นะ เตรียมลูกชิ้น ทอดออกหน้าบ้า
นี่ลูกชิ้น
เตรียมทอดเตรียมฟอง
ชิ้นหมูยอใส่กรอกแดง อันนี้เป็นทอดไข่ ทอดไข่ลาว ทอดไข่ลาว ไข่ตัวใหญ่ๆไข่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือเตรียมฟองออกหน้าบาเบิด แผนกเตรียม อาหารออกครบสิพาไปเบิ่งหน้าบาเนาะเมื่อเสร็จงาน มันมีแต่มันยังจับอยู่เลยยังเอามือจับอยู่เลย
ไปตัวจี มันคือหลับ
ตากล้องเสริมไหมเนี่ยตากล้องว่าผ่านโอ้ย นี่
ให้บอกคอยว่าคือหยัง คือมา
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานนะครับ ใกล้จะกลับกันแล้วนะครับ นี่ก็จะกลับแล้วครับ เป็นเวลาที่เลิกงานครับ คานมานำตี หมูคานมานำบ่ อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่ต้องเลิกงานนะครับทุกคน มันจะมืดๆนะครับ
ไปซื้อทุ่งบ่